ฮัลโหลพี่น้อง ทักทายสบายดียามสวยๆ จั่งซี้เนาะจ้า กับวันพิเศษของหลายๆ คนเนาะจ้าพี่น้อง เป็นวันแรงงาน เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่ง เป็นวันแรงงานเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่ายายบ่ได้หยุดดอกเนาะจ้า เฮ็ดงานคือเก่า มาพ้อกับครัวยายคำคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง แต่ว่าหลายๆ คนก็สิหยุด ก็สิได้พักผ่อนไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กัน ผู้ใดบ่ได้ไปเที่ยวก็นอนพักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ห้องเนาะจ้า แต่สำหรับยายคำก็เฮ็ดงานคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายคำก็มาก่อไฟ ก่อไฟเฮ็ดไอ้ สิย่างมะเขือเนาะจ้าพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดงานตามใจอยู่ดอก มื้อนี้เจ้านายเพิ่นก็บ่ให้เฮ็ดกับข้าว เพิ่นว่ามื้อนี้ วันแรงงาน เพิ่นบ่ให้เฮ็ดกับข้าว ก็เฮ็ดงานไปตามใจตามปกติของยายคำแหละ เฮ็ดเบิดทุกอย่างคือเก่าหั้นแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นงานหลังบ้านนอกบ้าน ก็คือยายคำก็สิมาชุลมุนเฮ็ดของอยู่ของกินของตัวเองกินเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น เพิ่นกินข้างนอก ซื้อมากินเนาะ เพิ่นว่าเป็นวันพิเศษ เพิ่นก็เลยหยวนๆ ให้ เพิ่นว่า มื้อนี้ยายคำก็เลยมีเวลามาเฮ็ดของแนวอยู่แนวกินของยายคำมักเนาะจ้าพี่น้อง แต่ก็บ่เชิงกับว่าสิหยุด แต่ก็เฮ็ดงานทุกอย่างคือเก่า แค่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นแค่นั้นเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็นี่ จากบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น ยายก็มาเฮ็ดกับข้าวของยายเองเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ยายซื้อมะเขือมาไว้หลายมื้อแล้วกับปลาทูนี่ ก็ก่อไฟย่างหลังบ้านเลย บ่ได้ย่างใน บ่ได้เฮ็ดในอันนั้น เพราะว่าย่างมะเขือมันต้องใช้ไฟเตาไฟถ่านเนาะจ้าพี่น้อง มันจั่งสิหอม ยายก็ย่างย่างย่างไป แต่หลังบ้านก็เฮ็ดงานไปนำเด้พี่น้อง จั่งใดมันเป็นงานของเฮาเนาะ ถ้าเฮาสิมานั่งเฝ้านั่งอันนี้แต่แนวเดียวมันก็สิบ่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดไปนำ เฮ็ดไปนำ เฮ็ดอันนี้ว่างจากอันนี้แล่นใส่อันนั้น เฮ็ดอันนั้นแล่นใส่อันนี้ <laughs> ก็จั่งซี้เลยเนาะพี่น้อง ก็วันแรงงานอยู่ เฮ็ดงานคือเก่า อันนี้แหละเพิ่นจั่งเอิ้นว่าวันแรงงานเนาะจ้าพี่น้อง วันแรงงานก็ต้องเฮ็ดงานนี่แหละ <laughs> วันแรงงานก็เฮ็ดงานคือเก่า วันแรงงานบ่แม่นวันเที่ยวเนาะจ้าพี่น้อง คำว่าวันแรงงานก็คือวันแรงงาน เฮาก็ต้องเฮ็ดงานจ้าพี่น้อง แต่สำหรับไผหลายๆ คนเพิ่นก็ได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนเนาะพี่น้อง แต่ยายคำบ่ได้ไปทางใดดอก มันเป็นปกติของเรื่องยายคำ ของยายคำ เพราะว่ายายคำบ่ได้ไปเทศกอกเทศกาลอิหยังก็ซ่างเนาะจ้าพี่น้อง ยายคำก็เฮ็ดงานคือเก่า เพราะว่ายายคำมีวันหยุดกับวันอาทิตย์เนาะจ้าพี่น้อง ก็ยังดีเนาะจ้าพี่น้อง เมื่อยเฮ็ดงานดีกว่าเมื่อยบ่มีงานเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้อง ย่างมะเขือถิ่มไว้ก็มาหาล้างถ้วยล้างจานบาดนี้ สินั่งเฝ้าในนั้น งานมันก็สิบ่แล้วเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดไปหลายๆ อย่างพร้อมกัน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ว่า <laughs> ยืดเบิ่ง ล้างไปก็ยืดเบิ่งไปนำเด้ ย้านแมวมาลอยเอาปลาทูไปเนาะ เพราะว่าย่างปลาทูเป็นอาหารแมวอยู่แล้ว แมวก็สิหลายๆ แหน่จักหน่อยดอก หลังบ้านยายคำ ถ้าบ่เฝ้าบ่ได้เด้พี่น้อง เพ่นพ่านไป มานี่มาคาบไป ยายคำก็สิบ่ได้ซุบแต่มะเขือซะบ่เนาะ <laughs> เฮ็ดไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีงานทำดีกว่าบ่มีงานทำ มานอนอยู่ซื่อๆ สิ้นเดือนมาก็มี อันนี้ยังว่า สิ้นเดือนมาก็ยังว่าแนมเห็นได้แบ่ง ได้อันนี้ เขือ ย่างมะเขือออกไว้แล้วมันบ่ทันละสุกเบิดเนาะพี่น้อง มาบิด มาเอาผ้าขึ้นแต่ตะกร้าก่อน เอาไปอันนั้น ส่วนที่ซักมือก็มี ซักเครื่องก็มี ยายคำก็สิแยกซักแต่ละมื้อ แยกซักเครื่องแหน่ ซักมือแหน่ ส่วนสปั่นเครื่องไว้แล้วก็มาซักผ้าทางนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วก็โง่ไปก็ได้ตากผ้าที่อยู่ในถังพอดี แนมมะเขือพร้อม ย้าน แนมเตาไฟ ไฟย่างมะเขือพร้อม ย้านแมวมาคาบไปหม่ำเนาะ ย้านได้ตำแต่มะเขือ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮาก็ได้ ดี จั่งบ่เบื่อบ่เซ็ง นอนอยู่ซื่อก็บ่ได้แหละ มันฮ้อนมันอ้าว ยามนี้เล่นน้ำไปนำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่หลังบ้านก็เย็นอยู่ดอก แต่เข้าในบ้านนี่ บู๊ย สุดยอดเลยพี่น้อง ความฮ้อนน่ะ สินอนเว็นนอนบ่ได้ดอก เพราะอากาศมันฮ้อนแฮง <coughs> สุกแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง บาดนี้ ออกมาปลาทูก็ซื้อมาแต่เหิงๆ พู้นแหละ มะเขือก็ซื้อมาหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ว่าสิตำ ว่าสิย่างดังไฟตำมื้อใดก็ย่างมื้อใดก็บ่ได้ตำ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ก็เลยคิดว่ามื้อนี้ถือโอกาสมีเวลาพอดีก็เลยจัดเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เพิ่น แล้วก็สะผ้าเฮ็ดงานทางในบ้าน แล้วก็แล่นออกมาเฮ็ด ก็พอมีเวลาเฮ็ดกับข้าวตัวเองไว้เนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ เวลาเฮาเฮ็ดไว้นี่ ยายก็กุ้มหลายๆ มื้อพู้นใด๋พี่น้องเอ้ย อยากยามใดก็หาเอามากิน มันจั่งง่าย กินกับข้าวเฮาเองจั่งแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจืดๆ จางๆ ยายก็บ่ได้ดอก เฮ็ดไปนำ จ่มไปนำพี่น้องเอ้ย มาหาลอกตำ <coughs> แล้วเฮาก็เฮ็ดไปทุกมื้อทุกมื้อ ก็เป็นงานประจำของเฮา ก็บ่เบื่อบ่ซีเรียสเด้แหละพี่น้อง ที่เห็นงกๆ อยู่นี่ก็ถามว่ามีเงินเก็บหลายบ่ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย หนี้สินภาระหลาย ยายก็ได้เฮ็ดไป เพราะว่าอันนี้ถ้าบ่เฮ็ดเลยก็แฮ่งสิบ่มีกินพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปนำ จ่มไปนำ ตำไปนำ จ่มไปนำ ใส่ก็ใส่บักพริกผงเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่ายายลืมจี่บักพริก ลืมย่างบักพริก มัวแต่แล่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย แต่ก็ยังดีเด้ ถ้าอยู่นำเพิ่น เพิ่นก็ใจดี เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดกินตามใจเฮา ขาดเขินขาดอันนี้อิหยังเพิ่นก็ซ่อยดึงซ่อยแก่อยู่พี่น้องเอ้ย ยังโชคดียายคำที่มาเจออันเจ้านายเพิ่นก็ใจดีเนาะ ซ่อยเหลือยายคำทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องบัตรเรื่องเบอร์เพิ่นก็บ่เคยว่าสิให้ยายคำออกเองเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อแต่ละปีเฮ็ดแต่ละปี แต่เริ่มต้นมาก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้เนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ไปเสียมาเสียก็เรื่องบัตรเรื่องอันนี้ก็คือมีแต่เพิ่นออกให้ตลอด ก็ถือว่ายายคำก็โชคดีหลายเติบเนาะ เงินทองขาดสนอิหยังก็บอกเพิ่น เพิ่นก็ซ่อยอันนี้ ซ่อยแบ่งเบาภาระเฮ็ดออกให้ก่อนจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ก็เฮ็ดงานให้เพิ่น ก็บ่ว่าดอกว่าเฮาสิอันนี้ซื่อ เฮาก็เฮ็ดงานให้เพิ่นแลกกับเงินเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่จ้างเฮา เฮาก็บ่มีงานทำ ถ้าเฮาบ่อันนั้นบ่มาเฮ็ดงานให้เพิ่น เพิ่นก็บ่มีผู้เฮ็ดให้เพิ่น ถ้าเฮาอันนี้ก็ได้เนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่นแหละ อยู่เพราะเพิ่นใจดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีน้ำใจดี ถามว่างานหนักบ่ ก็หนักอยู่ แต่สบายใจอยู่ ความสบายใจก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณผืนแผ่นดินไทยที่ให้ชาวลาวเฮาได้มีทางทำมาหากิน ได้มีบ่อนพักบ่อนเซา ได้มีโอกาสได้มาทำงาน หลายๆ คนก็มาอยู่พี้เนาะจ้ะพี่น้อง มีแต่พากันหลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เฮ็ดจั่งใดบ้านเฮามันบ่มีทางทำมาหากินหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องอาศัยอันนี้แหละ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ ที่ได้มีบ่อนเพิ่งพาอาศัย บ่อนทำมาหากิน ผืนแผ่นดินไทย ไทยลาวพี่น้อง เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็ตำตำตำไป ใส่ปรุงแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ยายบ่ได้ต้มน้ำปลาแดก ใส่ปลาแดกสดเลย ใส่ปลาแดกสดๆ ตำหยวกหยวกหยวกเข้าไป ครบสูตรเรียบร้อย รายละเอียด ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บบ่ยาย แซ่บ เพิ่นว่า ยกนิ้วให้เลย เพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ ต้นหอมผักชีใบเลื่อยใส่ลงไปจ้าพี่น้อง แล้วก็สิพอดีตักเสิร์ฟได้เลยนะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า